โดนหลอกมาเดินขึ้นเขาปวดน่องมากเลย Wie viel Kilo schon? Sag mal.
Was?
Wie viel Kilo?
Zwei.
2 กิโลโดนหลอกขึ้นเขาปวดน่อง เก่งน่องอะเดินขึ้นเขาอะ ไม่มีลูซี่เดินไม่สนุกเลยอะซิกิเดินจำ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 ปวด ซิกิบอกว่ามาเดินกับเก๋เดินช้า แวะถ่ายรูปมันทุกจุด ไม่อยากเดินด้วยแล้วใช่ปะ เดินก้มหน้าก้มตาเดินไม่ดู วิวธรรมชาติ ไม่ปวดน่อง บ่นเป็นหมีกินผึ้งซิกิบอกว่ามาครั้งเดียวแล้วนะไม่ให้มาด้วยแล้วมาแล้วบ่นตลอดทาง
Sag etwas.
กี่กิโลแล้วอะ
Song.
2 กิโลเองเหรอ มัวแต่ถ่ายรูปซิกิไปรอข้างบนแล้ว อาจจะได้ยินเสียงหอบ เป็นระยะระยะ ซิกิบอกว่าเราต้องเดินขึ้นไปตรงนู้น แล้วเดี๋ยวค่อยลง อันนี้จะ เป็นไร่ องุ่นที่เขาไว้สำหรับ ทำไวน์ ไร่องุ่นแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรออกเลยใบเบยอะไรก็ไม่มี โอ้ยเหนื่อยโว้ย ปวดน่องมากเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ นึกถึงตอนเวลาเขาเก็บองุ่นนะ เขาก็จะต้องเดินลง ตัดองุ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้างล่าง หมดแล้วก็ต้องเดินขึ้นมาข้างบน กว่าจะเก็บองุ่นได้หมดกว่าจะทำไวน์เอาไปทำไวน์ให้เรามาดื่มได้เนาะ คนทำงานพวกนี้ก็ อยากจะรู้นักว่าน่องเขาจะ กล้ามเนื้อเยอะขนาดไหน เก๋เดินแค่แป๊บเดียว เก๋หอบจะตายอยู่แล้ว ดูเอาว่าสูงแค่ไหนซิกิพามาเดิน ตะกี้ เราเดินขึ้นมาจากตรงนู่น องุ่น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 ทั้งนั้นเลย โอ้ยพอคุณเดินไปนู่นละ เฮ้ยตามก่อนนะ มาจากตรงนู้นเราเดินมาจากตรงนู้น Wie viel Kilo schon? 2.5 กิโลเองเหรอ เฮ้ย2.5 กิโล เดินขึ้นเขา ตัดสินใจถูกแล้ว ที่ไม่เอาลูซี่มาด้วย ลูซี่เดินไม่ไหวหรอกแบบนี้ แล้วเดินไปก็หยุดไปพักไป2 ชั่วโมงแน่กว่าจะถึงบ้าน เดินเอาโล่ เดินลงเขาแล้ว ขึ้นมาเยอะแล้ว3 กิโลแล้วเหรออ้วน3 กิโลแล้วเหรอ เดินลงเขา ถ้าเป็นสถานการณ์ดีๆแดดดีแบบนี้อากาศดีแบบนี้ คงจะ เดินเจอผู้คนเยอะแยะ แต่สถานการณ์ โควิดแบบนี้ ไม่ให้พบปะสังสรรค์ บ้านใครบ้านมัน ไม่ให้เกิน2 คน เดินเลยไม่เจอ ใครแล้วต่างคนต่างไปเดินกัน เดินลงเขา ธรรมดา เยอรมันวันอาทิตย์ ร้านค้า เขาเปิดเหมือนร้านกาแฟร้านไอติมอากาศดีแบบนี้ป่านนี้คนคงลงไปเดินคงไปนั่งกินกันแล้วแต่นี่ วิกฤตโคโรนา ร้านอาหารก็ปิด ร้านค้าปิดทุกอย่าง ไปเยี่ยมญาติพี่น้องก็ไม่ได้จะไปนั่งกินกาแฟบ้านพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ เราจะทำอะไรได้ ดีไปกว่าการอยู่บ้านแล้วก็เดิน เดินขึ้นป่าขึ้นเขาเพราะว่ามันไม่เจอใคร เมื่อไหร่สถานการณ์ มันจะดีขึ้นก็ไม่รู้ ดีนะซิกิไม่มา มีบ้านอยู่บนเขาแบบนี้ โคตรเหงาเปล่าเปลี่ยวเลย เดินลงเขาก็ใช่ว่าง่าย ชันจะตายแล้วเป็นกรวดเป็นหินแบบเนี้ย เดินไปต้องคอยเบรกขาตัวเองไป เอ้ย วันนี้ ปวดน่องแน่ๆ เดี๋ยวก่อนนะ ขอตั้งใจเดินดีๆก่อนนะ มัวแต่เดินไปถ่ายวิดีโอไป หินกรวดขนาดนี้ด้วย แล้วก็ต้องคอย เบรกขาตัวเอง เดี๋ยวจะหน้าล้มขมำไป อันนี้เป็นเปลือก ลูกเก่าลัดนะ แต่ว่ามันไม่ใช่หน้ามันแล้วอะ มีแต่หนามแล้วก็เปลือก เมื่อก่อนเก๋ก็มาเก็บนะ เก็บแล้วก็นึกถึงย่า ย่าชอบกิน สมัยก่อนนะ แพงนะเวลาเราซื้อกินซิกิบอกว่าวันนี้จริงๆอยากพาเก๋เดินไปถึงนู่น เก๋บอกว่าไม่เอา เอารอบหน้าดีกว่า เดินไปตรงนู้นต้องขึ้นไปเขาไปอีก รอบหน้ารอบหน้า ไม่รู้ว่าจะมาเปล่านะรอบหน้า <laughs> ซิกิถามซิกิซิยังอยากเดินกับเก๋อีกเหรอ เดินไปเป็นบ่นเป็นหมีกินผึ้งไปตลอดทาง แวะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปตลอดทางยังอยากเดินอยู่อีกเหรอ แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด กำลังเดินอยู่ดีๆ แมลงเล็กๆบินเข้าตา แสบตาเลย เลยเกิดการดราม่าเล็กน้อย